พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้บริสุทธิ์หลุดพ้นแล้วจากกิเลสอาสวะ กิจที่จะต้องทำยิ่งกว่านี้เนี่ย ไม่มีอีกแล้ว พวกเราก็เช่นเดียวกัน ควรจะดำเนินชีวิต ตามแบบอย่างของพระพุทธองค์ โดยมุ่งทำความบริสุทธิ์ กายวาจาใจ เป็นอันดับแรก ส่วนเรื่องอื่นนั้นให้เป็นเรื่องรองลงมา เพราะเรายังมีกิจ ที่จะต้องทำให้รู้แจ้งให้ได้ว่า เราน่ะเกิดมาจากไหน มาทำไม อะไรคือเป้าหมายของชีวิต เพราะฉะนั้น เราจึงควรหมั่นฝึกฝน อบรมจิตใจของเราให้หยุด ให้นิ่งอยู่เสมอ จนกระทั่งเข้าถึง ผู้รู้แจ้งภายใน คือพระธรรมกาย มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏในอรรถกถา มัชฌิมนิกาย อุปริปันธาตว่า พระสัพพัญญูพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นผู้มีคุณใหญ่หลวง สิ่งได้เป็นสิ่งของใหญ่ แม้อย่างอื่น ย่อมมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น แผ่นดินใหญ่ มีแผ่นดินเดียว สาครใหญ่ ก็มีเพียงสาครเดียว ขุนเขาสิเนรุ ใหญ่ประเสริฐสุด ก็มีลูกเดียว อากาศกว้างใหญ่ ก็มีแห่งเดียว ท้าวสักกะผู้เป็นใหญ่ ก็มีองค์เดียว ท้าวมหาพรหม ก็มีองค์เดียว พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่ ก็มีพระองค์เดียวเท่านั้น ท่านเหล่านั้นอุบัติขึ้นในที่ใด คนเหล่าอื่น ย่อมไม่มีโอกาสในที่นั้น เพราะเหตุนั้น พระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เดียวเท่านั้น อุบัติขึ้นในโลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ทรงมีอานุภาพ ไม่มีประมาณ ทรงอุบัติขึ้นมาเพื่อ เป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลาย อย่างแท้จริง ทรงเป็นสัพพัญญู คือรู้ทุกสิ่งที่ประสงค์อยากจะรู้ ทรงมีพุทธวิสัยที่เป็นอจินไตย เกินกว่าการนึกคิด คาดเดาของมนุษย์และเทวา พระมหากรุณาของพระองค์น่ะ ก็กว้างใหญ่เกินกว่าจักรวาล สูงส่งเกินกว่าเขาพระสุเมรุ มีพระทัยหนักแน่น ยิ่งกว่าแผ่นดิน มีพระปัญญาที่ลึกล้ำ ยิ่งกว่ามหาสมุทรใดๆ ทรงยิ่งกว่าท้าวสักกะ และมหาพรหมทั้งสิ้น เพราะทรงรู้ทุกอย่าง ด้วยอานุภาพของพระพุทธญาณ ที่แผ่ขยายครอบคลุมไปทั่วทั้ง หมื่นโลกธาตุ แสนโกฏิจักรวาลอนันตจักรวาล มีหลายๆท่าน ที่ศึกษาธรรมะแล้ว อาจยังไม่เข้าใจ หรือเข้าใจยังไม่แจ่มแจ้งว่า คำว่าสัพพัญญูพุทธเจ้าน่ะ หมายถึงอะไร เราลองมารับฟังการ ปุจฉาวิสัชนา ระหว่างพระนาคเสน กับพญามิลินกันดูนะจ๊ะ ว่าท่านได้กล่าวถึง เรื่องสัพพัญญูพุทธเจ้า เอาไว้อย่างไรบ้าง พระยามิลินตรัสถามว่า ข้าแต่พระนาคเสน พระพุทธเจ้า ทรงเป็นสัพพัญญู รอบรู้ในทุกสิ่งจริงหรือ พระเถระเจ้าตอบว่า ขอถวายพระพร จริง แต่ว่าความรู้ความเห็นของพระพุทธเจ้านั้น ไม่ใช่ปรากฏอยู่เป็นนิจ คือเป็นของเนื่องโดยการนึก พระพุทธเจ้าทรงนึกอยากรู้สิ่งใด ก็ทรงรู้สิ่งนั้นทันที สิ่งที่เห็นก็เป็นของจริง เพราะทรงรู้ด้วยญาณทัศนะ อันบริสุทธิ์ ข้าแต่พระนาคเสน หากความรู้ สิ่งทั้งปวง ยังเป็นของต้องแสวงหาอยู่ ถ้าอย่างนั้นน่ะ พระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่พระสัพพัญญูนะสิ ขอถวายพระพร หากมีข้าวเปลือกอยู่หนึ่งร้อยหนึ่งเกวียน บุคคลตักออก คราวละห้าทนาน จึงจะรู้ได้ว่า มีทั้งหมดกี่ทนาน แต่ขณะจิตของพระพุทธองค์ที่เป็นไปเพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียวเท่านั้น ก็สามารถ กำหนดข้าวเปลือกได้ ว่ามีกี่ทนาน จิตมีอยู่เจ็ดชนิด คือ บุคคลเหล่าใด ไม่ได้อบรมกาย ไม่ได้อบรมศีลสมาธิปัญญา จิตของบุคคลเหล่านั้นก็เกิดช้า เป็นไปช้า เพราะไม่ได้อบรมจิต เหมือนกับบุคคลตัดไม้ไผ่ที่แขนง ซึ่งเกี่ยวกระวัดรัดลึง หุ้มห่อรกรุงรัง ทำให้ขาดแล้ว ก็ดึงมาได้ช้า ฉะนั้น อันนี้ก็เป็นจิตดวงที่หนึ่ง จิตดวงที่สอง หมายจิตของพระโสดาบัน ผู้พ้นอบายแล้ว พูดถึงกระแสพระนิพพาน รู้แจ้ง พระพุทธศาสนาแล้ว จิตของพระโสดาบันเกิดไว เป็นไปไวในที่ตั้งสาม แต่เกิดช้า เป็นไปช้า ในชั้นสูงขึ้นไป เพราะยังไม่ได้ละกิเลสชั้นสูง เหมือนกับบุคคลตัดไม้ไผ่แล้ว ลิดข้อลิดปมทั้งสามข้อ แต่ยังไม่ได้ตัดยอดเบื้องบนให้ขาด ให้หายรุงรัง ก็ดึงมาได้ช้า จิตดวงที่สามก็ได้แก่ จิตของพระสกิทาคามี ผู้มีราคะ โทสะโมหะ เบาบางลงมาก ย่อมเกิดเร็ว เป็นไปเร็ว แต่ก็ยังถือว่าเกิดช้า เป็นไปช้าในชั้นสูงขึ้นไป เปรียบเหมือนกับบุคคลตัดไม้ไผ่ ลิดข้อทั้งห้าให้ขาดแล้ว ก็ดึงมาได้หน่อยหนึ่ง แต่ว่าข้างปลายยังรกรุงรังอยู่ ก็ยังดึงมาได้ช้า เพราะเบื้องบนยังรุงรัง ซึ่งเปรียบเหมือนยังไม่ได้ละกิเลส ขั้นสูง จิตดวงที่สี่ ได้แก่จิตของพระอนาคามี ที่ละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ขาดแล้ว จิตของพระอนาคามีย่อมเกิดเร็ว เป็นไปเร็ว แต่เกิดช้า เป็นไปช้าในชั้นสูงขึ้นไป เพราะยังไม่ได้ละกิเลสชั้นสูง เหมือนกับบุคคลตัดไม้ไผ่ ลิดข้อทั้งสิบให้เกลี้ยงเกลาดีแล้ว ก็ดึงมาได้เร็วเพียงสิบปล้อง พ้นจากนั้นก็ยังดึงมาได้ช้า จิตดวงที่ห้า ได้แก่จิตของพระอรหันต์ ผู้สิ้นอาสวะกิเลสแล้ว ย่อมมีจิตที่เกิดเร็ว เป็นไปเร็ว ในวิสัยของสาวก แต่เกิดช้า เป็นไปช้า ในภูมิของพระปัจเจกพุทธเจ้า เปรียบเสมือนบุคคลตัดไม้ไผ่ ลิดข้อทั้งปวงให้ตลอดลำแล้ว ก็ดึงมาได้เร็ว จิตดวงที่หก ได้แก่จิตของพระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้เอง ไม่มีอาจารย์ก็เกิดได้เร็ว เป็นไปเร็ว ในภูมิของตนเท่านั้น แต่เกิดช้าเป็นไปช้า ในภูมิของพระสัพพัญญูพุทธเจ้า เพราะภูมิของพระสัพพัญญูพุทธเจ้านั้น เป็นของใหญ่ เปรียบเหมือนบุรุษผู้ไม่กลัวน้ำ ก็ว่ายข้ามแม่น้ำน้อยได้ตามสบาย แต่พอออกไปถึงมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ มองไม่เห็นฝั่ง ก็ว่ายไปได้ช้า หรือไม่อาจข้ามไปได้ จิตดวงที่เจ็ด ได้แก่จิตของพระสัพพัญญูพุทธเจ้า ผู้ทรงทศพลญาณ จตุเวสารัชญาณ ประกอบด้วยพุทธธรรมสิบแปด มีญาณไม่มีที่สิ้นสุด ย่อมเกิดรวดเร็ว เป็นไปรวดเร็วในสิ่งทั้งปวง เพราะจิตบริสุทธิ์ในสิ่งทั้งปวง เหมือนลูกศรที่ไม่มีข้อ ไม่มีปม ที่เกลี้ยงเกลา ไม่มัวหมอง ซึ่งนายธนูยิงไปที่ผ้าฝ้าย หรือผ้ากำพลเนื้อละเอียด ลูกศรนั้นก็สามารถ ทะลุไปได้อย่างรวดเร็ว เหมือนความคิดของพระสัพพัญญูพุทธเจ้า ที่ทะลุปรุโปร่งไปในสิ่งทั้งปวง ได้รวดเร็ว จิตของพระสัพพัญญูพุทธเจ้า ได้ล่วงเลยจิตทั้งหกไปแล้ว เป็นจิตบริสุทธิ์ เป็นจิตรวดเร็วหาเครื่องเปรียบมิได้ เพราะเหตุที่จิตของพระเจ้า เป็นจิตบริสุทธิ์รวดเร็วนั่นเอง พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดง ยมกปาฏิหาริย์ได้ จิตของพระพุทธเจ้า ในเวลาทรงทำยมกปาฏิหาริย์นั้น เป็นไป รวดเร็วนัก ไม่มีใครอาจชี้แจงเหตุการณ์ได้ มหาบพิตร ปาฏิหาริย์เหล่านั้น เมื่อเทียบกับจิต ของพระสัพพัญญูพุทธเจ้าทั้งหลายแล้ว ก็ไม่ได้เสี้ยวหนึ่ง เพราะพระสัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้า เนื่องในการนึกด้วยจิตนั้น พอนึกก็รู้ได้ตามพระประสงค์ เหมือนอย่างคนที่มีทรัพย์สมบัติมาก มีเครื่องกินเครื่องใช้ไม่ขาดตกบกพร่อง เวลามีแขกมาหา ซึ่งเป็นผู้ควรต้อนรับ อาหารก็ทำเสร็จแล้ว เหลือแต่คดข้าวออกจากหม้อเท่านั้น แม้ข้าวยังไม่ถูกคดออกมา บุรุษนั้นก็ยังเรียกว่า เป็นผู้มีทรัพย์มากเหมือนเดิม คือ ข้าวปลาอาหาร มีพร้อมมูลอยู่แล้ว เหลือแต่ว่าบุรุษนั้น จะตักมารับประทานหรือเปล่าเท่านั้นเอง พระสัพพัญญุตญาณก็เช่นเดียวกัน จะเกิดอานุภาพก็ต่อเมื่อ พระพุทธเจ้า ทรงอาวัชนาการถึง พอนึก ก็รู้ได้ตามพระประสงค์ เหมือนต้นมะม่วงที่มีผลดกเต็มต้น ยังไม่มีผลหล่น ลงมาเลย เราเวลาผลหล่นลงมา จะเรียกว่า ต้นไม้ไม่มีผลก็ไม่ได้ เพราะต้นไม้ เนื่องด้วยการหล่นลงของผลมะม่วง พอผลหล่นลง คนก็เก็บเอาได้ตามประสงค์ พระสัพพัญญุตญาณก็เนื่องด้วยการนึก ของพระพุทธเจ้าเช่นกัน พอทรงนึกก็รู้ได้ทันที เหมือนอย่างพระเจ้าจักรพรรดิ พอทรงนึกถึงจักรแก้ว จักรแก้วก็มาปรากฏทันที นี่ก็เป็นคำอธิบายย่อๆเกี่ยวกับความเป็นสัพพัญญู คือ ผู้รู้รอบ รู้กว้าง รู้ไกล และรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ประสงค์อยากจะรู้ ทรงรู้แจ้งทั้งนิพพานภพสามโลกัน ไม่มีอะไรปิดบังพุทธญาณ อันบริสุทธิ์ของพระองค์ได้เลย แม้ว่าหลวงพ่อ จะนำเอาอุปมาอุปไมย มาเปรียบเทียบ พอให้เข้าใจก็ตาม แต่อานุภาพของพระสัพพัญญุตญาณนั้นน่ะ เป็นอจินไตย ยากที่ใครๆจะกำหนดรู้ได้นะจ๊ะ ยกเว้นเราได้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้ศึกษาวิชาธรรมกาย เราก็จะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ได้แจ่มแจ้งขึ้น ฉะนั้นน่ะให้มันปฏิบัติธรรม มันนึกถึงพระพุทธเจ้าน่ะเป็นอารมณ์ ทำจิตให้เลื่อมใส ในพระพุทธองค์ผู้บริสุทธิ์ หมดจดจากกิเลสอาสวะทั้งปวง เมื่อใจเราน้อมไปถึงบุคคลผู้บริสุทธิ์ ก็จะเป็นเหตุ ให้กายวาจาใจของเราน่ะ สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใสตามไปด้วย แล้วเราก็จะสมปรารถนาในทุกสิ่งกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข